สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิราบุแก้ว ในฐานะที่หนูเป็นนักเรียนแกนนำทำกิจกรรมจิตอาสาของโรงเรียน ปัญหาในการทำกิจกรรมคือ มีนักเรียนบางส่วนไม่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม ชอบพูดคุยหยอกล้อหรือเล่นกันในขณะทำกิจกรรม หนูแก้ปัญหาโดยการทำให้เป็นตัวอย่าง พูดคุยขอความร่วมมือ ในการทำกิจกรรมอย่างมีเหตุผล หนูชักชวนเพื่อนๆ และน้องๆ ขอความร่วมมือในการทำกิจกรรมจิตอาสา โดยการใช้ศีล สมาธิ มีสติ เลือกใช้คำพูด คิดก่อนพูดที่ดีและสุภาพในการชักชวนเพื่อนๆ และน้องๆ ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้ในการทำกิจกรรมจิตอาสา คือหนูได้เรียนรู้ภาวะการเป็นผู้นำ และได้เรียนรู้การพูด ใช้คำพูดที่สุภาพเหมาะสม และมีเหตุผล ได้ความสุขความสบายใจที่ได้ทำความดี ขอบคุณค่ะ